ก็อนุโมทนาโยมอ้วนก็เด็กๆที่ได้มาถวายภัตตาหารในวันนี้ ก็ อนุโมทนาที่ ตั้งใจมา ทำ อะไรเจ้าฮ้อน <laughs> เจ้าฮ้อนนี่มันก็มีวัตถุดิบมากมาย มีผักมีอะไรเยอะแยะ กว่าจะปรุงมาเป็นอาหารให้ พระได้ฉันหรือว่าได้เสิร์ฟ กับผู้ที่ต้องได้นำไปบริโภคเนี่ย มันเปรียบเหมือนกับการปฏิบัติธรรมเหมือนกัน ถ้าเรามี วัตถุดิบที่ดีการปฏิบัติธรรมมันก็เหมือนกันเราเตรียมใจมาดี ก่อนการปฏิบัติธรรมทุกครั้งเนี่ยบางทีเราเตรียมใจที่มัน อึดอัดมากไป ก่อนปฏิบัติธรรมเขาก็เลย ให้เราเตรียมใจก่อนเหมือนกับเตรียมอาหารเนี่ยเราเตรียมอาหารที่มันสะอาดที่มัน ถูกสุขอนามัยเวลาเราปรุงมันก็ได้ผลผลิตออกมา ได้ เมนูอาหารนั้นๆสะอาด เมนูอาหารนั้นๆรู้สึก น่ารับประทาน การปฏิบัติธรรมเนี่ยพอเราก่อนเราจะเริ่มเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ให้เราลองสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆลองทำตามตอนนี้ก็ได้นะ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ แล้วก็ผ่อนออกมาทางปาก ทำแบบนี้ทุกครั้งก่อนที่เราจะ เริ่มภาวนาในรูปแบบ หรือถ้าเรารู้สึกอึดอัด เรียนหนังสืออยู่หรือว่าทำงานอยู่เนี่ย รู้สึก อึดอัดรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งเนี่ยใช้วิธี เขาเรียกว่า ขจัด ความเครียด เป็นการผ่อนคลาย เป็นการปลดปล่อยความรู้สึก อึดอัดคับข้องใจออกไป ด้วยลมหายใจง่ายๆก็คืออย่างที่บอกตอนแรกก็คือสูดลมหายใจลึกๆอาจจะกลั้นไว้สักห้าวินาที แล้วก็ปล่อยออกมาทางปากเบาๆ เขาว่าเป็นการ ล้างพิษ เป็นการล้างพิษที่ ทำให้สุขภาพร่างกายดีด้วย เราก็ เตรียมจิตใจแบบเนี้ย พอเราปฏิบัติธรรม ในรูปแบบแล้วเนี่ยจะทำให้การปฏิบัติครั้งนั้นเนี่ย จิตใจเรารู้สึก ผ่อนคลายไม่ปฏิบัติด้วยความอึดอัดแน่นซึมทื่อหรือว่าปฏิบัติแล้วทำให้ยิ่งเครียด สังเกตไหมว่าบางทีเรามาวัดมาปฏิบัติธรรมเนี่ย แต่ทำไมกลับบ้านไปมันเมื่อย มันรู้สึกไม่ผ่อนคลายก็เพราะว่าเราปฏิบัติด้วยความเคร่งเครียดเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็แนะวิธีภาวนาในรูปแบบ ก่อนที่จะเริ่มทำในรูปแบบทุกครั้งเนี่ยให้ลองทำแบบนี้ ผ่อนคลายก่อนทำใจสบายๆครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกให้ยิ้มยิ้มน้อยๆในใจก่อน ยิ้มก่อนแล้วก็ค่อยภาวนา เราสร้างความสุขขึ้นมาแล้วก็ปฏิบัติไปพร้อมกับความสุข พอเรามีความสุขในการปฏิบัติ ผลของการปฏิบัติมันก็เป็นความสุขและความสุขก็ทำให้เรามีพลังพลังเนี้ยก็จะทำให้เรา พิจารณาอะไรต่างๆได้ แล้วเกิดปัญญาเวลาเรามาทำงานทำสิ่งต่างๆในชีวิตเนี่ยเราก็จะมีสติสมาธิปัญญาแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยการมองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง ไม่ได้มองตามความรู้สึก ถ้าเรามองตามความรู้สึกเนี่ยมันจะ ไหลไปตามใจเรา มันก็ทำให้การแก้ปัญหาครั้งนั้น ไม่ได้แก้ปัญหาด้วยความถูกต้องแต่เป็นการแก้ปัญหาด้วยความถูกใจเพราะฉะนั้นชีวิตต่อไปเนี้ยเราต้อง แก้ปัญหาหรือว่ามีชีวิตอยู่ด้วยความจริงอยู่ด้วยความถูกต้องไม่ใช่ความถูกใจแล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้นจะกินอะไรเอ้ยมันควรกินไหมตอนนี้เรามีเงินพอไหมมันถูกต้องไหมที่จะกินสิ่งนี้มันแพงไปไหม ก็เอาความถูกต้องเข้าไว้เออถ้ามันถูกใจเนี่ยเออก็รู้ทันใจว่าเออมันอยากกินนะ เค เอฟ ซง เค เอฟ ซี เนี่ยเออเอ้ยพ่อมีเงินเยอะไหมตอนนี้พ่อพอไหมก็ต้องถามพ่อด้วยเรา ทุกวันนี้เศรษฐกิจมันแย่เราก็ต้อง รู้จักเป็นห่วงกันและกัน เนาะเราจะได้ก้าวไปด้วยกันแล้วก็จะทำให้มีความสุขด้วยกันก็อนุโมทนานะทุกคน ต่อไปก็รับพร